ทุกคนคะวันนี้พี่ตูนมีเรื่องตลกของเจ้านี่มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ คือโดยปกติทุกๆวันนะพี่ตูนจะโดนยูสุปลุกประมาณ8โมงเช้าค่ะ แต่วันนี้มันผิดสังเกตตรงที่ว่า7โมงครึ่งนางก็มาปลุกพี่ละค่ะ นางก็จะเอาหน้ามาถูหน้าพี่แขนพี่อะไรอย่างเงี้ยตามปกติค่ะ แต่คือพี่มองนาฬิกาแล้วแบบมันยังไม่8โมงพี่ก็เลยไม่ยอมตื่นค่ะ สักพักประมาณ7โมง45เหมือนน้องก็เริ่มแบบมีอาการอ้อนที่มันแรงมากขึ้นค่ะ จากตอนแรกเอาหน้ามาเฉยๆหลังๆเริ่มเอาตูดมาถูหน้า สักพักนึงก็เอาตัวมากระโดดแล้วแบบเหยีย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 บบนอกพี่แบบ พี่ก็เริ่มทนไม่ไหวก็เลยแบบเออเออตื่นก็ได้ ด้วยสมองน้อยๆของท่านก็เลยคิดว่าเออแมวคงเป็นห่วงเรานึกว่าเราตายหรือเปล่า แต่สักพักหนึ่งยูสุก็กระโดดออกจากเตียงค่ะ แล้วก็มายืนรอหน้าห้องน้ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วพอพี่เปิดประตูห้องน้ำนางก็รีบวิ่งเข้าไปขี้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อคืนพี่ตูนลืมเปิดประตูห้องน้ำให้นางค่ะ ไอ้ที่นางอ้อนมาทั้งหมดอะไม่ได้หมายความว่านางรักเรานะคะ นางแค่อยากจะบอกมนุษย์ว่า กูปวดขี้